สวยงาม สวยงามมาก สวยงามมากอ่ะคนนี้รำค่ะ
พี่มี่ก็แบบประชาชนมาเร็ว ทำไมอ่ะ
ไม่ได้เอามา
มันก็ไม่ได้ไปอะดิ ฮ่าอุตส่าห์เตรียมกระเป๋ามาแล้วเนี่ย ว่าด้วยเรื่อง การนินทาว่าพี่มิกทำของหกบ่อย ติดเชื้อเหรอ นี่ยังไม่เท่าไหร่นะ นี่ คุณนะคะ ขนมเทียนทองฮะนี่
ไปส่งท่านผู้ว่ากำลังเดินทางกลับครับ
รีวิวซ้อนเหรอ
ลุย ถ้าสมมติหนูเอาให้แบบคนที่หนูรักอย่างเงี้ย มันต้องพูดความชัดเจนให้พี่เขารู้ไง เพราะงานนี้มันคืองานศิลปะ
ถ้าเป็นคนที่เรารักเราเลือกดอกไม้ที่แปลกดีกว่าครับ เพราะว่าดอกไม้ที่แปลกมันจะมีความ
คือพี่แบบจะทั้งตัวแล้ว
เช้า
มาจากโคราช
แม่สวัสดีค่ะ ฝนตกไหมฝนตกไหมคะ
มาแล้วหน้ามาแล้วไปตัดหน้ามาเปียกเลย หน้ามาหย่องมากแม่
ฝนตกปวดหลังแม่ปวดหลัง
ทำไมปวดหลัง
ฝนตกไหม
นั่งทำกับข้าวมากเหรอทำขนมมากเหรอ
ใช่
พ่อปู่ให้พร
โอ้โห ให้พรตั้งแต่มาถึงเลยนะ
และนี่นะคะเราก็ถึงอุดรแล้วเพื่อที่เดินทางไปหนองคายนะคะ
เสียงเป็นอะไรอ่ะ
นี่นะคะวันนี้เราไปกับลูกสาวผู้พลัดพรากของแม่ และเพื่อนเบิ้มนะคะ
ได้เลยแม่ นี่ฮักคาเฟ่นะจ๊ะ นัวนัว
อร่อยค่ะอร่อยมากค่ะ
อันนี้ขายดีมากยำขนมจีน
ร้อนนั่นแหละเขาบอกว่าให้เป่าให้มันสงบนิ่งเดี๋ยวใส่เข้าปาก
นี่เจ้าของร้านค่ะ แม่เจ้าของร้านค่ะ
อร่อยใครไม่ชื่นมืดไม่รู้กูชื่
อร่อยไหมคะ
อุ๊ย อร่อยมาก
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
อร่อยใช่ไหมคะป้าปูอร่อยไหมคะ เฮ้ยอร่อยไหมคะ นี่ ฝั่งนู้นเป็นตั้งแต่คะแสบปะคะ นี่
พูดได้ไหม ใกล้ๆลุมน้ำแล้วปล่อยเลย
ถ้าเราไปจับไว้มันจะ
ถ้าจับจะคว่ำ
ทั่วแม่
อันนี้คือ
อยู่ที่เดิมก็ถึง ขึ้นไว้อยู่
ทำไมน้ำยังไม่
ไม่งั้นเราก็ดับเครื่องเรือไม่ได้
เราไหลไปถึงนู่น
ถ้าไม่ทำขึ้นก็จะไหลไปเรื่อยๆก็ต้องปิดเครื่อง ผมของเราก็จะอยู่เฉพาะ ค่าน้ำที่เราจับให้
ไม่เอาน้ำดูเลยค่ะ
อ้วน อ้วนกินอะไรคะ ไม่หยุดเลยนะ
ไปโรงพยาบาลเลยบอกหมอ
นี่ อ้วง อันนี้อ้วงยังไม่กินเลยนะ เธอมีเขาฉันก็ต้องไป เรื่องง่ายๆก็จะไม่ช่วยไม่ช่วยไม่ช่วยใจ พรุ่งนี้อย่าลืมมารำด้วยกันนะคะสำหรับใครที่ว่าง
5 โมงเย็นต้นไป
5 โมงเย็นนะคะอำเภอพลพิสัยนะคะ เออมาก่อนก็ดีค่ะรถมันติดนะคะ ทุกคนเจอกันค่ะ
สู้ๆนะคะพี่โบ เดี๋ยวจะรอเชียร์นะคะ